วันนี้เราจะมาลองจับกาช่ากัน อยากได้เจมอะ แต่ จะต้องทดสอบดวงก่อน เอา ID ที่2ของแอดมินมาจับดู ว่า ดวงจะมีไหม ถ้ามีดวงค่อยไปจับ ID หลักของแอดมินด้วย ลองคะแนน F ดูก่อนสิ โอ้โห แค่คะแนน F 3 ดาว เพื่อ โอ้ย เหมือนจะไม่มีดวงหรอก ดูอาการแล้ว ดูดิ โอ้โห เน่า ขนาดคะแนน F ยังเน่า
พี่ไผ่พี่ดาวไอพี่ดาว
เสียงดังหน่อยเพราะว่าที่นี่คือที่ทำงาน แอบเล่นเกม แอดมินแอบเล่นเกม เอาการ์ดจับไหมว่ามันต้องให้เราจับการ์ดก่อนเนาะ จับการ์ด จับการ์ดดีปะ หรือจะจับ300เลยดี จับการ์ดก่อน ลองการ์ดก่อนก็แล้วกัน มันต้องให้เราจับการ์ดให้หมดก่อนเนาะ โอ้โห แม่งเอ้ย แปะ แม่งให้ทำซากอะไรเนี่ย โอ้ยให้มาทำบ้าอะไรกูไม่เอา โอ้ยให้ตัวใหม่ดิวะ ดูแม่งดิกวนส้นตีนปะ แม่งหมดแล้ว อ้าว โอ้โห ได้มูลมาอ่ะ ดูเหมือนจะไม่มีดวงอ่ะ เสียดายเพชรว่ะ จับดีไหมเนี่ย มูลเมื่อกี้อันต้าใช่ไหมอ่ะ จับดีไม่จับดีว่า300แม่งมันไม่ให้เจมเลยอ่ะ ลองดู วัดดวง 300เพชร เมื่อกี้หมดไป25การ์ด นี้300เพชรนะ ตัวใหม่อ้าวตัวใหม่แล้วแต่ไม่มีกบอัพ โอ้ย อ้าวได้กบอันต้า แต่มันเป็น7ดาว โอ้ยหมีน้ำแข็งมาทำไมเนี่ย โอ้ยไม่เอา โอ้ย เอามาทำซากอะไร โอ้ย โอ้ย ได้ตัวใหม่ ได้เจติก้า โอ้ยอยากได้เจมเสือกไม่ได้แม่เอ้ย พอละ ไม่เอาละ โอ้ย เน่าอ่ะ ไปดูซิ เน่าอ่ะ เซ็งว่ะ สรุป ได้ โมน ได้โมนมา โมนนี่ร่างอะไรวะ เอ้า อันนี้มันไม่ใช่อันต้านี่หว่า เราจะอัพได้ยังไงอ่ะ โอ้โห ร่าง8ดาว โอ้ย ชื่อเนียนบินก็ไม่ค่อยเล่นด้วย ไม่มีกบ8ดาวไว้อัพโมนหรอกแบบเนี้ย โอ้ย เน่าอ่ะ ล่าสุดดิ ได้อะไรเนี่ย ได้เจสสิก้า7ดาวมาตัวหนึ่ง โอ้โห ต้องใช้กบอัพอีก โอ้ย แค่นี้ก็ไม่ดวงละ เน่าสิ่ง โอ้ย เราขอคิดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันว่าจะไปจับไอดีหลักหรือไม่ ถ้าจับก็จะเอามาให้ดู กันก็แล้วกันนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย